สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับวันนี้ผมก็ มาบ่อโอ้ มีงูด้วย งูปลา นะครับวันนี้ก็จะมาทำการถ่ายทอดแล้วก็เก็บคลิปวิดีโอนะครับเก็บคลิปวิดีโอนะครับ เก็บคลิปวิดีโอมาถ่าย คลิปตกปลานะครับให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศสวยๆนะครับ นะครับ คลิปตกปลานี่ก็คือเดินทางเข้าบ่อนะครับที่ตามจริงมี รถนะ มีรถรับส่งนะแต่ เอาบรรยากาศ เดินดีกว่า นะครับมะม่วงก็เยอะนะ มะม่วงเต็มต้นเลยนู่นนะครับเห็นไหม นะครับมะม่วงเต็มต้น บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดี นะครับ เลยเดินไป หอบสัมภาระก็หนักอยู่พอสมควร <laughs> นะครับ ไม่อยากนั่งรถนี่ครับดูมะม่วง ม่วงเต็มเลยทุกคน ม่วงเต็มเลย ไม่ได้ทำพริกเกลือมาแล้วนะครับ เขาทำซุ้มใหม่สวยงามครับ น่าถ้ามีนามีไร่อะเราซุ้มไปไว้นาไร่สวย นี่นะ นะมะม่วง เต็มต้นเลยครับ มะม่วงเต็มต้น ช่วงนี้มะพร้าวจะไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่าเขาเขาคงเอาลงหมดละ วันนี้จะมานั่งถ่ายทำ นี่เป็นซุ้มที่นี่นั่งแคมป์ได้ นี่ก็ห้องน้ำ ห้องน้ำ นะครับ เป็นแคมป์ นะครับ ใจจริงอยากจะไปตกตรงนู้นนะทุกคน จะไปตกตรงนู้นแต่มันไกล มันไกลก็เลย เอาใกล้ๆนี่แหละ นะครับ เอาใกล้ๆ เอาใกล้ๆไม่ต้องไปไกล ว่าจะมาเอาปลานิลไป เผาสักตัวสองตัว บรรยากาศดีมากครับทุกคน เอาไว้ใกล้นี่แหละเนาะ สัมภาระก็มีนี่ครับ เบ็ด ว่าจะไปไม่ไปแล้ว เอาใกล้ๆนี่แหละ เดินมาแค่นี้ก็เหนื่อยนะ ไม่ได้ออกกำลังกายนานเดินแล้วเหนื่อย